เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งในช่องครูโด่ง Coin นะครับ ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่มีการบางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ บอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาโดยตลอดเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งรับซื้อ เกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวล้วนๆนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ทำคลิปออกมาจะ พยายาม อธิบายให้ละเอียดที่สุดนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะได้เข้าใจ แล้วก็ทราบถึงสาเหตุของเหรียญนั้นๆนะครับ ที่มีราคาสูง คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งเป็นพระเศียรเหล็ก ต้องบอกเลยว่าเหรียญนี้พศนี้ดูพศอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นเหรียญที่แทบจะจับต้องไม่ได้แล้ว ของครูโด่งก็มีอยู่เพียงแค่เหรียญสองเหรียญนะครับ ตอนนี้สั่งซื้อมาก็ พันห้าแล้ว จะขึ้นมาโอ้หลายพันแล้วครับ ตอนนี้แทบจะจับต้องไม่ได้เลย นั่นก็คือเหรียญสิบบาท เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เหรียญสิบบาทเหรียญนี้ นี่ครับผม นี่ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สองนะครับ ที่ครูโด่งได้มา เนี่ย เหรียญแบบนี้นะครับ เนี่ย ตอนนี้นะครับ เหรียญนี้ไม่ต้องดูอะไรมากเลย พศเท่านั้น ราคากระโดดขึ้นไปเลยนะครับ นี่ครับผม นั่นก็คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หลายคนที่อยู่ในวงการนักสะสมทราบกันดีอยู่นะครับ ว่าตอนนี้ เหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญออกเงาเงาม่วงๆนะครับ แล้วก็อยู่ในแพ็คกลมเนี่ย ตอนนี้ที่เล่นกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาท เฉลี่ยแล้วนะครับ สองพันห้าร้อย บาท ก็ไม่ทราบด้วยสาเหตุอะไรทำไมอยู่ๆก็โดดปุ๊บเลย จากสมัยก่อนนะครับ เนี่ยเนี่ยเหรียญยกตัวอย่างนะครับ เหรียญที่ครูโด่งได้มาเหรียญเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เมื่อก่อนที่ครูโด่งได้มาเหรียญแรกจะอยู่เพียงแค่ ถ้าเกิดไม่มีเมาส์นะครับ ไม่มีเมาส์เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนี่ยสูงสุดแหละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เนี่ยเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่สองที่ครูโด่งได้มานะครับ กลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท กระโดดขึ้นมา สามร้อย บาท พอลองลองเข้าไปดูนะครับ อสอบถาม แล้วก็มีขายตาม Facebook ตามกลุ่มต่างๆนะครับ ตอนนี้เหรียญที่อยู่ในเมาส์ คนที่เก็บสะสมไว้ช่วงแรกๆนะครับ ตอนช่วงแรกๆก็ซื้อไว้ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ เป็นเมาส์ มีการยัดเยียดกันด้วย เพราะว่าราคาไม่สูง ปัจจุบันขึ้นมาถึง สองพันห้าร้อย บาท มีการนำออกมาเทขายกันนะครับ เยอะมากเลย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนี้แทบจะแตะต้องไม่ได้แล้ว แล้วมีแนวโน้มจะสูงขึ้นอีก อาจจะสูงขึ้นถึง สามพัน บาทนะครับ ภายในสิ้นปีนี้ เพราะฉะนั้น คนที่เป็น คนที่มีเหรียญนี้สะสมเอาไว้นะครับ คนที่มีเหรียญ สิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วไม่ใช่พ่อค้า แต่อย่างใดครูโด่งแนะนำให้เก็บนะครับ ถ้าเกิดยังไม่เดือดร้อนจริงๆ อย่านำออกมาขาย ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ปลายปีราคาสูงขึ้นอีกแน่นอน เฉลี่ยแล้วตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อย นะครับ และปลายปีมีโอกาสสูงถึง สามพัน บาท เพราะว่าพอมีคนเอามาขาย สองพันสี่ร้อย สองพันสามร้อย ก็เริ่มคือมีคนคว้าเอาคว้าเอาเลยสำหรับเหรียญที่อยู่ในแพ็คนะครับ สมัยก่อนเมื่อตอนต้นปีครูโด่งประกาศรับซื้ออยู่ เก้าร้อย บาท เนี่ยเหรียญที่เป็นแบบเนี้ย เก้าร้อย บาท ไม่มีใครนำมาเสนอขายเลย ตอนนี้แตะต้องไม่ได้แล้วครับ เก้าร้อย บาทไม่มีคนมาเสนอขายแล้วสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าครูโด่งยังเชื่อว่าเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้เนี่ยอาจจะมีอยู่ในกระปุกออมสิน อาจจะมีอยู่ในตะกร้าโดยไม่รู้ตัว ถ้าใครมีเหรียญสิบ บาทลองลองส่องดูนะครับ ถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ไม่ต้องดูความพิเศษอะไรมากมายเลย ราคาเหรียญแบบนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สูงขึ้นอีกแน่นอน นี่คือเรื่องราวดีๆ แล้วก็ข้อมูลดีๆที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ วันนี้ก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆ ฝาก เอฟ ซี กันสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข สวัสดี ขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.